คนที่อ้วนมากๆ ทานโปรตีน 2 เท่าของน้ำหนักตัวไม่ได้นะครับ <laughs> ตอนนี้หลายๆคนนะครับอาจจะเจอปัญหานี้อยู่นะว่าเอ๊ะเราเป็นคนหนึ่งที่อ้วนมากจนน้ำหนักตัวแบบเยอะมาก ซึ่งขออนุญาตนะครับบางคนน้ำหนักอาจจะพุ่งขึ้นไปแบบประมาณ 80 90 ถึง 100 กิโลเลย แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะการที่เขาจะกินโปรตีนให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เขาก็ต้องทานอยู่ 2 เท่าของน้ำหนักตัวไม่ใช่หรือ แล้วก็ต้องเอาน้ำหนัก 100 มาคูณ2เราก็ต้องกินโปรตีนอยู่ 200 กรัมต่อวัน เอ้ย ซึ่งไม่ใช่นะครับ <laughs> เพราะจริงๆ แล้วคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆ เขาจะมีสูตรคำนวณอีกรูปแบบหนึ่งครับ นั่นก็คือเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่าค่า LBM หรือ Lean Body Mass นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำหนักตัวเราโดยปราศจากไขมันนะครับ ซึ่งจริงๆ การที่เราจะหาค่านี้ออกมาได้เราอาจจะต้องมีเครื่องวัดหรือว่าเป็นตาชั่งที่สามารถวัดได้นะครับ ว่าเราเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ fat หรือว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเท่าไหร่ เช่นถ้าคนคนนี้น้ำหนัก 100 กิโลแล้ววัดเปอร์เซ็นต์ fat ออกมาว่าเขาเนี่ยมีไขมันสะสมอยู่ 30% นั่นแสดงว่าเขาจะต้องมี LBM เนี่ย 70 กิโลเนี่ยน้ำหนักตัวที่แท้โดยไม่มีไขมันสะสมเลยอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่ 70 กิโลเขาก็เอา 70 นี่แหละครับมาคูณ 2 เท่ากับ 140 หน่วยเป็นกรัมเนี่ยเขาก็ต้องกินโปรตีนอยู่ประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าบางคนไม่มีเครื่องวัดล่ะทำไง เอาน้ำหนักที่เราคาดหวังเบื้องต้นก็ได้ครับอย่างบางคนอยากลดเนี่ยจาก100ลดไปเหลือสักประมาณ 60 เอา 60 คูณ 2 คือเท่ากับ 120 หน่วยเป็นกรัมก่อนก็ได้ครับ สบายๆนะ และอย่าลืมว่าเรากินโปรตีนดีแล้วก็ต้องดูแลอาหารอีก 4 หมู่ให้ดี และออกกำลังกายในเชิงของ weight training เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองไปปรับใช้ดูนะครับ